การกรณีศึกษาเนี่ยเราไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใคร เพราะตอนนี้มันเป็นเรื่องของกฎ ประชาชนหลายๆคนสับสน โดยเฉพาะพี่น้อง ตามชนบทเนี่ยแล้วแต่ใครจะสั่งสอนบางที ปัญหาเหล่านี้มันไม่มีใครจะบอกไม่มีใครจะสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับ ศาสนาเนี่ย เป็นเรื่องละเอียดอ่อน บางทีเราสอนผิดผิดถูกถูก คนที่มีเขาเรียกว่ารูปลักษณ์หน้าตาดีหน่อยหรือแพลตฟอร์มดีหน่อยจะกลายเป็นสร้างความศรัทธามากมาย ครับในแง่ของธรรมกายเราไม่ได้ปฏิเสธถือว่าเป็นศาสตร์ที่ดีเป็นวิชาที่ดีของวิชาธรรมกาย แต่ในพุทธศาสนาในประเทศไทยเนี่ยอย่าลืมนะเจ้าถิ่นทำไมธัมมชโย ต้องหนีทำไมต้องออกมาเลยในลักษณะนี้เพราะนั้นเขาไม่ยอม